ยังไม่ชินแมปพี่เมื่อกี้ไปเล่นมาแล้ววิ่งไม่ออกเหมือนกันเบรกไม่ส่ง
นั่นน่ะดิ วิ่งไม่ออกเลย
ไปเลยจ้ะ
เฮ้ย แม่งเอาไททันลงมาว่ะ
โอ้โหโดนพี่สองตัว
วิ่งละ
มันเอาไปแล้ว
โอ้ย โดนสอย <laughs> กำลังบินเลยกู
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เละครับ
ยิงกูใหญ่เลย เล่นคัตเตอร์เหรอ
โอ้ข้างหลังโอ้โห
โอ้ ตายคัตเตอร์ เดี๋ยวเคลียร์ไททันก่อน
ต้องเคลียร์ก่อนพี่ไม่งั้นไปไม่ไม่ไหวโอ้โหไม่ใช่ cluster missile
แม่งต่อยทั้งควันทั้งอะไร พังแล้วพังแล้ว
โอเคครับ
มีคนมาเอา
ข้างหลังข้างหลังโอ้โหพี่โดนที
เฮ้ย โดนหักคอ
มันมีหุ่นมาอีกแล้วพี่
เฮ้ย อะไรระเบิดวะ ไอ้เหี้ย
โอ้โห
Warning, reactor unstable.
เหี้ยแม่งก็ เอ้ย แม่งเอ้ย
เราก็เอาไม่ได้มันก็เอาไม่ได้ โอ้โหแม่ง cluster missile
แต่ต้องเอาสี่สิบมิลลิเมตรมาว่ะ เอ้ยไม่งั้นก็เอาไอ้นี่มา
Transferring control to pilot.
เครื่องยิงลูกระเบิด
ระวังนะโซฮาน
Warning, multiple threats attacking.
นี่ไม่ได้วิ่งธงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้วิ่งนะครับกันธงนะ
มันยิงกันอย่างเดียวเลย
Another Titan is attacking you.
เอ อ
Warning, recovery recommended. Damage core online.
เฮ้ยโดนยึดแล้ว
โอ้โห
Damage core activated. You now have increased damage output.
เรา
ยังเหนียวอยู่พี่ฝั่งเรา
Damage core offline.
บอทมันบอกว่ามันวิ่งมาข้างล่างพี่
โซฮานมา ไปช่วยโซฮานหน่อย เอาไปเลยโซฮาน ผมบังให้
เลยจ้าเลยจ้าไปเลย
มีคนเข้ามาแล้วครับ
เยี่ยม
มีคนเข้าไปเอาธงแล้ว
อุ้ยเรียบร้อยพี่โดนตายไปแล้ว
ตายแล้วใช่ไหม ยิงเก่งมาก
Warning. Threats attacking. Warning. Multiple Titans engaging.
พังแล้วครับ ไซเดอร์มาอีกตัวหนึ่ง
โอ้ยโอ้ย มีคนวิ่งไปเอาธง
Damage core on. Damage core activated. You now have increased damage output.
เล่นลงผม
เฮ้ยธงเรานี่หว่า
Warning. Severe reactor damage sustained.
หกวิหกวิหกวิพี่ไม่ไม่มันไม่ทันแล้วแหละหกวิเรียบร้อยแต้มแรกเป็นของเรา
โอ้โห ต้องขอบคุณโซฮานครับ
หลายคนวิ่งไม่ได้อะเออแม่ง
มันไปไม่ได้มันมา
พวกนั้นมันอยู่เยอะ คือมันเต็มไปหมดนะพี่มันเยอะมากอะโอ้โหแล้วตรงนี้กันยากด้วยเนี่ย
อืม เดี๋ยวลองไปดูก่อน
อุ๊ยหา
ตายตาย
เกือบถึงแล้ว
ไปเลยจ้าไปเลยไปเลยแนนซอฟไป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 
วิ่งกลับไปวิ่งกลับไป
โอ้โหหลัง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 
หืม
ไอ้เชี่ยเอ้ยไม่ทัน
ไม่ทันเว้ยเอ้ย
อะไรวะผมก็ยิงมันก่อนนะเนี่ยเข้าหัวด้วยแม่งไม่ยอมตายว่ะมันแหลกมากเลย
อืมครับ
เฮ้ยได้แล้ว
เยี่ยมจ้ะ
Good job, good job, team.
Your Titan will be ready in sixty seconds.
แหลก รอไททันลงมา
โอ้เสียดายเมื่อกี้เสียดายเมื่อกี้เกือบได้แล้ว
Your Titan will be ready.
มาเลยจ้ะ
Command authenticated. Stand by for Titanfall.
วิ่งไปเลยผมวิ่งไปรับแล้ว
ผมหลงทางครับเนี่ย
ผมเอาไททันมารับแล้ว
เวนเวนเวน เข้าขวามาเข้าขวามาลงมาลงมาลงมา
Transferring to pilot.
นี่เดินลงมาครับเดินลงมา มามามา
โตฮัน โตฮัน ขึ้นมา
ขึ้นหุ่นไปเลยครับขึ้นหุ่นไปเลย
Friendly pilot on board. Friendly pilot is clear of your Titan.
ได้ไหม
เข้าไปเลยจ้า
ได้แล้วครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เก็บไททันตรงนี้ก่อน
มาแล้วพี่
Warning, enemy pilot detected on
เอาหุ่นไป อีกแล้วครับเอ้ยเอาธงไปแล้วฮะ
Recommend you disembark and remove the threat manually.
โอ้ยหุ่นลงมาทับพอดีว่ะ ตายเลย
เอาธงไปแล้วครับ
Your replacement Titan will be ready.
อื้อหือ
เอ้า มันจะขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอ อะไรวะ
Replacement Titan will be ready in sixty seconds.
มีคนจะมาครับ เอ้ย นี่ไงข้างหลัง
Be advised, your
โอ้โหช็อตกัน
โอ้ย โดนอะไรวะ อื้อหือ แม่งตามหลังมา
Be advised.
โอ้โห ออโต้ไททันแม่ง เดี๋ยว ผมนี่เริ่มหล่นละ
สองนาทีพี่
Replacement Titan online. Signal weapon.
มันเอาธงเราไปแล้วเหรอ
มันขึ้นหุ่นครับแล้วหุ่นก็แล้วธงก็
กูคืนธงมันจะล่วงเว้ย
เยี่ยมจ้ะ ใช่
Guard mode.
Transferring control to pilot.
โซฮาน
รับผมทีครับ
โซฮานผมมารับ
Warning,
ไปเลยจ้า
high.
ผมเปิดควันให้
Be advised, friendly pilot is clear of your Titan.
ผมขึ้นหุ่น
Be advised,
ผมติดหุ่น
friendly pilot on your Titan.
เดี๋ยว มาครับมา เฮ้ยสวยละเข้าไปเลย
เรียบร้อยแล้วครับ
เยี่ยมจ้ะ
Engaging.
มันลงมาแล้ว
Warning, threat level high. Warning, reactor unstable.
เหนียวเหนียวว่ะทีมเราไม่เหนียว
เหนียวอะ เหนียวเราทีมมัน work มากอะเคลียร์ไททันก่อนไง
อย่างเหนียวอ่ะ
แม่งได้ไททันมาให้เราฆ่าเว้ย
อืม
Be advised, your replacement Titan is ready in thirty seconds.
จบแล้วพี่
Stand by for Titanfall.
อีกอันหนึ่งโซฮานอุ้ยตัวระเบิดแม่งสายใสมา
โอ้ย
นั่งแอบอยู่นี่หว่า
Engaging follow mode. Auto Titan engaging enemy Titan.
วิ่งใต้ตามผมเลย
ตายตาย ไปเอาธงแล้ว จีบก่อน
วินว่ะ โอ้เหนื่อย
Auto Titan คิว Auto Titan แดดชิบหาย
Militia forces intercepted. Returning energy to
อุ้ยโดนไง โดนนิวเคลียร์ โอ้โห return แปดทีโอ้โห
Return สี่ <laughs> Return แปด
โอ้โห